คุณครับ นี่ตำรวจ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อคุณมาพอดีเลย ในบ้านมีคนตาย
อย่าขยับ รู้ได้ไงมีคนตาย
ฮัลโหล
อินอิน ช่วยด้วย ท้องฉันปวดมากเลย โถ่ มันโดนไฟเผาเลยคุณชายจวดจื้อก็มาอยู่บ้านน่ะ
อ๋อ ฉันมียาค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้นะ วิจัย
มาแล้วเหรอดีเลยดีเลย
ท้องคุณเป็นไงบ้าง เจ็บมากหรือเปล่า
เออ
ให้ฉันพาไปหาหมอไหมเป็นไงบ้าง
มัน ไม่เป็นไรฉันโกหกให้เธอมาเองนั่นแหละ
โกหกฉันเหรอ
ฉันไม่อยากโกหกนะแต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว
แล้วคุณหลอกฉันมาทำไมเนี่ย
ฉันให้บีจ่ายทำเองอย่าไปโทษเขา
เอ้ย
บีใจคิดไม่ถึงว่าคุณจะหลอกฉัน
นี่ยูนิส
จะเอายังไงอีก
ฉันรู้ว่าเธอไม่ยอมเจอฉันไม่ยอมรับสายฉันฉันก็เลยให้บีจ่ายหลอกเธอมาแต่ว่าครั้งนี้ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกเธอจริงๆ
คุณจะพูดอะไรอีกก็เปล่าประโยชน์ ฉันไม่อยากฟัง
นี่อย่าโกรธเลยนะ ครั้งนี้เรื่องมันร้ายแรงจริงๆ
นี่ตำรวจเปิดประตู
เปิดประตู
รีบหนีไปเถอะไม่ไปจะไม่ทันนะเร็ว
เปิดประตู
เกิดอะไรขึ้นกันแน่
เข้าสิไปเลย
ฟังนะไม่ว่าตำรวจพูดอะไรอย่าไปเชื่อ
เปิดประตู
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันจะหาหลักฐานมาพิสูจน์ตัวเองโอเค
บอกให้เปิดประตูไง
รีบหนีไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน
เปิดประตู
เปิดประตู
นะไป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 
ผลักประตู
โอ้ เฮ้ยดีนะที่ถอยออกมาทันไม่งั้นถูกประตูทับตายแน่ๆเลย
อินหลันทำไมมาอยู่นี่
เออมากินมื้อเช้า
<laughs> เมื่อกี้น่ะพวกเราอยู่ในครัวทำกับข้าวไม่ได้ยินเสียงเรียกให้เปิดนะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายอาชญากรรมม่อเสี่ยวถง เมื่อวานที่หมู่บ้านต้าเหลยมีคดีฆาตกรรม กล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุถ่ายพบว่าคุณเฉียวเหวินเจี๋ยปรากฏตัวอยู่ที่นั่นและมีตำรวจเจอเขาเขาหนีไปที่อื่น พวกเรามีเหตุผลที่จะเชื่อว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องเราอยากให้เขาไปให้ปากคำ
คุณชายจั่วจื้อไม่มีทางฆ่าคน เพื่อนคุณอาจจะมองผิดก็ได้มั้ง
ความจริงเป็นยังไงพวกเราตำรวจสืบแน่ถามหน่อยตอนนี้คุณเฉียวอยู่ไหน
เขาไม่อยู่บ้านนะ
ค้นบ้านให้ทั่ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีหมายค้นหรือเปล่า
มาดาม หน้าต่างในห้องนั้นเปิดไว้แต่ว่าในบ้านไม่มีเฉียวเหวินเจี๋ยเจอเสื้อผ้าชุดหนึ่งด้วย
เมื่อคืนจอร์จกลับมาหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้หรอก เธอก็รู้ว่าคนแก่อย่างฉันน่ะเข้านอนเร็ว ตื่นมาอีกวันก็ไม่เห็นเขาก็เลยเชิญอินอินมากินข้าวเช้าที่บ้าน
เอาเสื้อผ้ากลับไปพวกเราต้องมีหลักฐาน
ค่ะ มาดาม
มาดาม คุณชายจั่วจื้อ
ไบรอัน คุณอย่าโทษฉันเลยนะเราตำรวจทำงานต้องมีหลักฐาน ถ้าหากคุณอยากช่วยจอร์จแล้วก็ได้ข่าวเขาและติดต่อฉันด้วย
ได้ได้นั่งมาทั้งวันไม่ได้อะไรเลย
ไม่ใช่บัตรเครดิต ไม่ได้ใช้รถสาธารณะ โทรศัพท์ก็มีแต่ไบรอันกับอินหลัน ฉันจะหาคุณเจอได้ยังไง
ทำไมถึงอยากเจอผมไม่กลัวผมแจ้งความเหรอ
ถ้าตำรวจจับผมคุณก็ไม่รู้ความจริงของเคสนี้
รู้หรือว่าผมเคยเป็น ซี ไอ บี อยากให้ผมช่วยสืบอะไร
พูดถึงเรื่องเคส คุณคงไม่แพ้ยูนิสแน่
เข้าใจ ไม่อยากดึงอาอินเข้ามาเพราะกลัวจะใช้อารมณ์ ก็ใช่ พ่อลูกกันนี่นะ
คุณรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมเพิ่งรู้ ตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจหรอก แต่พอมานึกดูก็รู้แล้ว ก่อนหน้านี้คุณบอกว่า คุณกับเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบแฟนหนุ่มสาวถ้าไม่ใช่แฟนหรือเพื่อนก็เหลือแค่พ่อลูกแม่ลูกพี่น้องประมาณนั้นวางใจเถอะผมไม่บังคับคุณหรอกแล้วก็ไม่ได้อยากรู้ด้วย ผมเก็บความลับได้ก็แล้วกัน
ดูแล้วผมเลือกคนไม่ผิดจริงๆคุณต้องช่วยผมหาหลักฐานล้างมลทินให้ผมได้แน่
อย่าตั้งความหวังไว้สูงมาก ผมไม่รู้ว่าจะช่วยหรือเปล่า ลองพูดมาก่อน ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ที่จริงคืนนั้นผมอยากมาหาผู้ตายที่ชื่อเฉินเจียหนีเพราะผมอยากจะซื้อจอกเหล้าที่ผมหามานานแล้ว คืนนั้นตอนที่ผมมาที่นี่กดกริ่งตั้งนานก็ไม่มีคนมาเปิด แต่ว่าผมได้ยินเสียงจากในบ้านเหมือนมีคนทำอะไรหล่นสักอย่าง ผมรู้สึกแปลกๆก็เลยไปที่ประตูด้านหลัง เห็นว่าประตูข้างหลังไม่ได้ปิดไว้ ก็เลยเดินเข้าไป ผมเห็นว่าประตูกระจกก็เปิดไว้ พอผมเดินเข้ามาก็เห็นคนตายอยู่ที่พื้นเลือดเต็มไปหมด ตอนนั้นเขาสิ้นใจแล้ว แล้วก็ตอนนั้นเองผมเห็นคนวิ่งมาจากห้องครัวแล้วหนีออกไป ผมก็เลยรีบตามไปด้วย ผมตามหลังผู้ชายคนนั้นตลอด น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีความสูงปานกลางเพราะว่าเขาใส่หน้ากากไว้ผมเลยไม่เห็นหน้าเขาผมเห็นแค่หูขวาเขาใส่ต่างหู ดูเหมือนเขาจะคุ้นเคยพื้นที่แถวนี้ ผมตามเขาไปแป๊บเดียวผมมาถึงซอยหนึ่งก็เห็นเขาแล้ว
ไม่เป็นไรนะ
ผมสงสัยว่าเขาเป็นคนในหมู่บ้าน ตอนที่ผมกลับมาที่บ้านนี้อีกครั้ง
คุณครับนี่ตำรวจ
ตอนนั้นอาจจะมีคนไปแจ้งความ
คุณมาทำอะไรที่นี่
พอตำรวจเห็นผม
อ๋อคุณมาพอดีเลย
ผมก็เลยบอกเขาว่าในบ้านมีคนตาย
ในบ้านมีคนตาย
นะ
อย่าขยับ
ตำรวจก็ตื่นเต้นใหญ่
หยุดนะ
รู้ได้ไงมีคนตาย
เอาปืนมาจ่อผมเหมือนเป็นคนร้ายผมรู้ว่าตอนนั้นผมอาจทิ้งอะไรไว้ในบ้านเป็นหลักฐานมัดตัวเอง ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ก็เลยเลือกที่จะวิ่งหนี แต่ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ง่ายเลย ถึงผมหาทนายได้แต่ตำรวจขังผมได้สี่สิบแปดชั่วโมง แบบนั้นก็แย่ เพราะว่าผมยังมีเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ
คุณจะกลับไปหาจอกเหล้าเหรอ
ที่จริงก่อนคุณมา ผมมาที่นี่รอบหนึ่งแล้วแต่หาจอกไม่เจอ คิดว่าน่าจะโดนขโมยไป ถ้าหากว่ามันถูกขายอีกเอากลับมาก็จะยิ่งยาก
ถ้าที่คุณพูดเป็นเรื่องจริงแค่หาคนร้ายเจอก็ล้างมลทินให้คุณได้
ถูกต้อง หวังว่าคุณจะช่วยผมได้
ผมจะเชื่อคุณสักครั้ง ผมให้เวลาแค่สามวัน เคสนี้บริษัทยกให้ผมรับผิดชอบ ผมช่วยคุณสืบแน่ แต่ถ้าสามวันนี้ผมหาหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์คุณไม่ได้ คุณต้องติดต่อตำรวจ ไม่งั้นผมจะแจ้งความเอง
ได้ตกลงตามนี้
แล้วผมไปก่อนนะ มีอะไรจะติดต่อมา
เดี๋ยวก่อน มีอีกเรื่องเพราะว่านอกจากคุณแล้วไม่มีใครช่วยได้
เรื่องอะไร
เอาไปให้ยูนิสหน่อย